Like a Hellcat.
สวัสดีครับ Popular CS Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับ ของเซิร์ฟ Rebirth นะครับ ชื่อเกมว่า RayCity นะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำ quest เซต Milano นะครับ เป็นรถ 7 เกียร์นะครับ อยู่ช่องเดียวกับพวกกาเบียนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันเป็นรถอะไรนะครับ นี่ครับ คันนี้เลย สวยใช้ได้ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest พวกเซตนะครับ ง่ายๆครับ วิ่งไม่ยากครับ แต่ว่าของเซตนี้มันอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะครับ ว่าใครจะ drop ขนาดไหนนะครับ ใครดวงเกลือก็ drop ยากหน่อยนะครับ ผมโดนมาแล้วครับผม ครับ อันที่สองนะครับซัมซุงนะครับ ออกไปครับ เราจะไปตรงสี่แยกบอส35นะครับ สี่แยกบอส35เราจะไปหา NPC ที่ชื่อหมุนหมุนนะครับ เวล31นะครับ แถวสนามกีฬานะครับ มันจะอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้เลยครับ ชื่อหมุนหมุนนะครับ มันจะ drop ตัวนี้นะครับ มันจะ drop สปอยเลอร์หลังกับไฟท้ายนะครับ 2 ชิ้น เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาท้ายคลิปนะครับ วิ่งไม่ยากครับ ผมว่ามีรถวิ่งสัก240ก็มาวิ่งได้สบายแล้วครับ ชิวๆครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ตามคลิปนะครับ มันจะได้พวกเพชรน้ำเงิน แล้วก็ไพลิน พวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ เราต้องทำ quest ไว้ด้วยนะครับ มันจะคุ้ม กว่าเราวิ่งเฉยๆนะครับ มือใหม่นะครับรถจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ถามว่า drop ยากไหมมันอยู่ที่ดวงครับผมว่า บางคนก็10รอบ บางคนก็20รอบ แต่ของมันมีราคานะครับ แล้วก็ ถ้าคนที่เล่นรถ Milano นะครับ มันก็คุ้มค่านะครับ เห็นไหมครับ มัน drop เพชรน้ำเงินด้วยนะครับ เรามาดูราคาสปอยเลอร์หลังกันก่อนนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ 800,000 900,000 ครับผม สปอยเลอร์หลังนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ Set Two Eye นะครับ Set Two Eye Set Two Eye ก็ 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กว่าบาทครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับผม